ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ พื้นที่อยู่ในตัวเมือง สามทหารเลยทีเดียวนะครับอยู่ ตรงนี้จะห่างสี่แยก สามทหารเพียงแค่สัก ประมาณสัก300เมตร นะครับแล้วก็จะห่างถนน304ห่างถนน304เพียงแค่ เนี่ยนะครับที่มองเห็นเนี่ยนะครับ รูปแปลงนะครับก็จะ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมนะครับ ขอบเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้ นี่เลยนะครับตั้งแต่ติดกับ เพื่อนบ้านนะครับตรงนี้เลย นี่นะครับตั้งแต่เสาต้นนี้แล้วก็ยาวไป ชนกำแพงของปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ใช่กำแพงปั๊มน้ำมันนะครับมันมี กำแพงตรงนั้นนะครับแล้วก็ เลยกำแพงไปฝั่งนู้นจะเป็นอีกที่หนึ่งของปั๊มน้ำมันนะครับ ของเราตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปชนกำแพงนะครับแล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะตัด ไปนี่นะครับไปริม เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ นี่เลย ด้านหน้าตรงนั้นนะครับจะเป็น ถนนคอนกรีตนะครับวิ่งไปชนแปลงเรานะครับวิ่งถนนคอนกรีตวิ่งไปชนแปลง นะครับ ที่ดินนะครับก็ นี่นะครับเป็นที่ ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ อยู่ในโซนตัวเมืองเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับขอบเขตก็จะตัดตรงไปนะครับแล้ว นี่นะครับ ด้านฝั่งทางนี้นะครับก็จะถมไปหมดแล้วนะครับ ด้านฝั่งทางนี้ก็จะถมไปหมดเป็นที่สูงเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เราก็ ตัดต้นไม้ออกเนี่ยนะครับก็จะโล่งเลยนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ นะครับเป็นบ้านเก่าที่เขาขาย นะครับขายไปแล้วนะครับก็ นี่นะครับ พื้นที่บ้านตรงนี้ก็ทั้งหมดเลย นี่นะครับ ด้านนี้ก็มาชนกับแนวกำแพงตรงนี้เลย นี่นะครับ ขอบเขตของเราก็มาชน ตรงนี้นะครับชนกำแพงตรงนี้แล้วก็ ตัดตรงออกไป นะครับไปหาหลักเมื่อกี้นะครับแล้วก็ นี่นะครับทั้งหมดเลย จะห่างถนน304นะครับเพียงแค่ ประมาณสัก50เมตร นะครับเราวิ่งออกจาก ถนนคอนกรีตหน้าแปลงของเรานะครับ ออกไปประมาณ50เมตรก็เป็นถนน304นะครับเป็น ด้านตะวันตกออกไปนิดนึงก็จะเป็นปั๊มนะครับเป็นปั๊ม แล้วก็ด้านฝั่งนู้นนะครับข้ามถนนไปนะครับก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับเป็นสี่แยกกบินทร์บุรี โลตัสบิ๊กซีนะครับอยู่นี่หมดเลย นะครับ สี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ถ้าเรา ออกไปสี่แยกนะครับถ้าตรงไปก็จะไปนครราชสีมา นะครับถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปที่สระแก้วนะครับไปจังหวัดสระแก้วนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองปราจีนบุรี นะครับ ตรงนี้นะครับ3งานนะครับ3งาน40ตารางวานะครับ340ตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับขายยกแปลง 1.5 ล้านบาท นะครับ 1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่ในเมืองอย่างนี้ หายากนะครับ เพราะว่าที่โซนนี้รอบๆนี่มีแต่ไร่ละ 2-3 ล้าน นะครับ อันนี้ขาดอยู่หนึ่งขาดไร่หนึ่งอยู่แค่60ตารางวานะครับอันนี้ขายอยู่ ยกแปลงอยู่ที่1,500,000 บาท นะครับราคานี้ยังต่อรองยดหย่อนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงที่เป็นบ้านทุบออกนี่ก็ใช่ทั้งหมดเลย นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะนู่นเลยนะครับติดกับกำแพงแล้วก็ ถนนคอนกรีต ถนนคอนกรีตตรงนั้นนะครับ มาชนแปลงของเรานะครับ ถนนคอนกรีตมาชนแปลงแล้วก็ นี่เลยทั้งหมดเลยนะครับที่ บ้านที่กำลังทุบอยู่นี่ก็ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับเรา เอาดินมาปรับถมตกแต่งนิดหน่อยนะครับก็จะ สามารถทำเป็นบ้านเช่า บ้านพักได้เลยนะครับที่ดิน ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้ คุณลุงแกก็ได้มาทุบ หน้าต่างนะครับเอาไม้วงกบ นี่นะครับ นี่นะครับถนน304นะครับตรงที่มองเห็นสายไฟเนี่ยนะครับเนี่ย ตรงนี้เลย นะครับ ประมาณสัก50เมตร ถนนคอนกรีตก็มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งแต่ ตรงด้านหน้านี้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ด้านหน้านี้ทั้งหมดเลย แล้วก็บ้านหลังนี้ด้วยนะครับที่ทุบออกเนี่ยแล้วก็ติดกำแพง ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสาต้นนี้นะครับทางคุณพี่เจ้าของ ข้างๆเขาก็จะถอดนะครับอันนี้เป็นถนนคอนกรีตถนนฐาน มาชนแปลงนะครับแล้วก็ นี่ทั้งหมดเลย นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นปั๊ม PT นะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้ติดกับถนน304นะครับแล้วก็ เราก็เข้ามา ถนนซอยข้างปั๊มนะครับวิ่งเข้ามานิดเดียว นะครับนี่นะครับวิ่งเข้ามานิดเดียวก็เข้ามานะครับคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับเบอร์ 098-007-5266 นะครับนี่นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่อยู่อาศัยในเมืองนะครับตรงนี้ หรือโทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับก็061-321-5668นะครับ061-321-5668นะครับ นี่นะครับถ้าเรามารื้อออกเนี่ยเราจะได้พื้นที่สวยๆเลย นะครับตอนนี้มันก็จะดูรกนิดนึงเพราะว่ามีต้นไม้ ต้นมะม่วงนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็ สามารถรื้อออกได้หมดเลยนะครับเนี่ย พวกไม้พวกนี้นะครับแล้วก็ปรับ ถมตกแต่งอีกนิดหน่อยก็เคลียร์ลิ่ง ทำห้องเช่าห้องแถวได้เลยนะครับ ห่างถนน304แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็ ห่างสี่แยกกบินบุรีโลตัสบิ๊กซี นี่นะครับแล้วก็ปั๊มปตท.นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ เพียงแค่ นิดเดียวนะครับ ที่ดินนี้ก็มีการถมไว้ นะครับเนี่ยเกือบเสมอเลยนะครับเนี่ยทั้งพื้นที่ของ บ้านด้วยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส4จนะครับ โฉนด3ใบประกบกัน รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ที่ดินนะครับตั้งอยู่ ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับที่อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ เป็นที่อยู่ในตัวเมือง ขาย 1,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับ อยู่ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับหรือทำห้องเช่า ห้องแถวนะครับยังทำได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับบริเวณรอบๆข้างนี่คือเป็น ทำเลทองเลยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ ทำห้องเช่าห้องแถวได้เลย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะห่างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ137กิโลเท่านั้น นะครับแล้วก็ ห่างสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ146กิโลนะครับแล้วก็หาดบางแสนชลบุรี นะครับ147กิโลเท่านั้น ถ้าท่านเดินทางมานะครับเปรียบเทียบโซนฉะเชิงเทรานะครับเปรียบเทียบจากวัดหลวงพ่อโสธร นะครับระยะทางอยู่ที่95กิโลเท่านั้น นะครับ คุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ 0980075266 นะครับหรือว่า โทรอีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0613215668 นะครับ เดี๋ยวบัตรจะลงใต้คลิปใต้ไลฟ์นี้นะครับก็ นะครับเดี๋ยว จะลงใต้คลิปใต้ไลฟ์วิดีโอนี้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรธุรกิจอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ นะครับในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ